จิต เป็นธรรมชาติกลับกลอก ภิกขุทั้งหลายอันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีสตรีนิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า ดิฉันจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน ดิฉันจะยอมเป็นภรรยาของท่าน หรือว่าจะนำหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้ว มีหญิงแพทย์สยานิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า ดิฉันจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน ดิฉันจะยอมเป็นภรรยาของท่าน หรือว่าจะนำหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีหญิงสาวเทือคือสาวแก่นิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า ดิฉันจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน ดิฉันจะยอมเป็นภรรยาของท่าน หรือว่าจะนำหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลายอันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีบัณฑะนิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า ดิฉันจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน ดิฉันจะยอมเป็นภรรยาของท่าน หรือว่าจะนำหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีพวกญาตินิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า พวกเราจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน หรือจะนำสตรีอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีพระราชาทั้งหลายนิมนต์ว่า ขอท่านจงมาเถิดเจ้าข้า หม่อมฉันจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน หรือจะนำสตรีอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีพวกโจรนิมนต์ว่า ขอท่านมาเถิดขอรับ พวกข้าพเจ้าจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน หรือจะนำสตรีอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้วมีพวกนักเลงนิมนต์ว่า ขอท่านมาเถิดขอรับ พวกข้าพเจ้าจะถวายเงินทองนาสวนพ่อโคแม่โคทาสชายทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน หรือจะนำสตรีอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้นถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติแต่ขาดพรรษา ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกขุในศาสนานี้จำพรรษาแล้ว พบทรัพย์ไม่มีเจ้าของ ในเรื่องนั้น ถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้ พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติ แต่ขาดพรรษา